สวัสดีครับนักเรียนครับ เรามาดูข้อสอบวิชาสามัญอีกสักข้อหนึ่งนะครับ สำหรับข้อนี้นะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ กฎการแพร่ผ่านของเกรแฮม มันจะเป็น ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ นะรากที่สองของมวลโมเลกุล นะครับซึ่งเราก็ทราบแล้วนะครับว่า จำนวนโมเลกุลของแก๊ส ที่แพร่ผ่านต่อหนึ่งหน่วยเวลา นะครับจะมีเวลามาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะหรืออัตราการแพร่ผ่านของแก๊สเนี่ย จะแปรผันกับรากที่สองของมวลโมเลกุล ดังนั้นนะครับเราอาจจะเขียนได้ว่าเป็นอัตราการแพร่ผ่านเนี่ย จะแปรผกผันกับรากที่สองของมวลโมเลกุลนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราเปลี่ยนจากความสัมพันธ์ให้กลายเป็นสมการ นักเรียนก็จะได้ว่าอัตราการแพร่ผ่านนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ค่าคงที่นะส่วนด้วยรากที่สองของมวลโมเลกุล นะหรือเราจะเขียนเป็น ค่าคงที่คูณกับรากที่สองของมวลโมเลกุลก็จะมีค่า เท่ากับค่าคงที่นั่นเอง นะตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ที่เราสามารถ นำไปประยุกต์ใช้ในการคำนวณ นะ โดยที่ ใช้ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับอัตราการแพร่ผ่านกับรากที่สองของมวลโมเลกุลได้เลย ลองมาดูครับ ลูกโป่งลูกแรกเนี่ยบรรจุแก๊สไฮโดรเจน นะ ลูกที่สองบรรจุแก๊ส X นะซึ่งทั้งสองลูกเนี่ยจะมีปริมาตรหกลิตร ตั้งทิ้งไว้เจ็ดวัน นะครับพบว่าลูกโป่งใบแรกเหลือแก๊สปริมาตรสองลิตรเพราะฉะนั้นนั่นเองครับในลูกโป่งที่บรรจุแก๊สไฮโดรเจนเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีก็คือ จุปริมาตรหกลิตรนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเจ็ดวันปรากฏว่า ลดลงเหลือเท่าไหร่ครับสองลิตร นะแสดงว่าลูกโป่งมีการ แพร่ผ่านออกไปนะฮะถึงสี่ลิตรนะฮะ ต่อเจ็ดวัน ใช่ไหมครับส่วนแก๊ส X นะเริ่มต้นเราบรรจุหกลิตรนะฮะ ปรากฏว่าเวลาผ่านไปเจ็ดวันก็เหลือห้าลิตรแสดงว่ามีอัตราการแพร่ผ่านหนึ่งลิตรต่อเจ็ดวัน โอเคนะครับ ก็ จำนวนวันที่เท่ากันอันนี้เราก็อาจจะ ตัดทอนจำนวนวันออกไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณที่มีความสัมพันธ์กับ กฎการแพร่ของเกรแฮมดูนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ การที่โจทย์จะถามว่า แก๊ส X เป็นแก๊สชนิดใดนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็จะต้อง ทราบอะไรนั่นเอง ทราบมวล โมเลกุลนั่นเองถูกไหมฮะ นะเมื่อเราทราบมวลโมเลกุลแล้วเราก็จะไปดูต่อไปว่า สูตรโมเลกุลของสาร X เนี่ย นะสูตรตัวไหนนะครับที่ มีความสัมพันธ์กับมวลโมเลกุลที่เราคำนวณได้ เริ่มเลยนะครับ จากความสัมพันธ์ที่ครูวงเอาไว้นี่นะครับเราจะคำนวณหามวลโมเลกุลของแก๊ส X นะครับ เราเริ่มเลยนะฮะ รากที่สองของมวลโมเลกุลของ X เนี่ยมีค่าเท่ากับ นักเรียนครับมวลโมเลกุลนั้นเราต้องจัดให้มีหน่วยกรัมต่อโมล ดังนั้นสิ่งที่เราจะพิจารณาได้ในเบื้องต้นนะครับเราก็ไปดูซิว่า หน่วยกรัมต่อโมลที่มีได้ในตอนนี้เนี่ยก็คือ เป็นมวลโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะต้องนำมาเปรียบเทียบกัน ดังนั้นเราก็สามารถนำเอามวลโมเลกุลของ แก๊สไฮโดรเจนเนี่ยมาอ้างอิงได้ก่อนเลยนะครับ เริ่มเลยนะมวลโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจน นะครับ ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หรือว่าเราจะเขียนให้เห็นชัดก่อนนะครับว่า เราเริ่มต้นที่รากที่สองของมวลโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็คูณกับ นะอัตราการแพร่ แบบนี้โอเคไหมครับอ่ะเริ่มนะฮะเรามาตัดทอนกันนะครับ รากที่สองของ มวลมวลโมเลกุลของไฮโดรเจนก็คือสองกรัมต่อโมลนะครับ โอเคนะ ซึ่งมวลโมเลกุลก็ต้องคูณด้วยอัตราการแพร่ในที่นี้ก็คืออัตราการแพร่ผ่านของไฮโดรเจนก่อนนะครับก็คือเท่าไหร่ครับ สี่ลิตร ต่อเจ็ดวัน อ่าสี่ลิตรต่อเจ็ดวันนะฮะ นะครับเราก็ตัดทอนหน่วยที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ ดังนั้นในเวลาเจ็ดวันเนี่ย นะ แก๊ส X ก็แพร่ผ่าน ได้หนึ่งลิตรเช่นเดียวกันนะครับจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ ตัดทอนอะไรได้บ้างครับจำนวนวันใช่ไหมวันหน่วยที่เป็นวันกับหน่วยที่เป็นปริมาตรตัดทอนออกไป ก็จะเหลือหน่วยที่เป็น กรัมต่อโมลนั่นเองนะครับ อ่ะเขียนตรงนี้ก่อนนะฮะ รากที่สองของมวลโมเลกุลของ X ก็มีค่าเท่ากับรากที่สองนะของสอง นะ กรัมต่อโมล แล้วก็คูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วยสี่ วิธีการจัดการกับรากที่สองนะครับเราก็ยกกำลังทั้งสอง สองทั้งสองด้านเลยนะครับ เราก็จะได้ว่า มวลโมเลกุลของแก๊ส X ก็มีค่าเท่ากับ สองคูณ สี่ยกกำลังสองนะครับสี่คูณสี่ สิบหกนะครับก็มีค่าเท่ากับ สามสิบสอง กรัมต่อโมลนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเราพิจารณาจาก ช้อยตัวเลือกนะครับจะเห็นว่า แก๊สออกซิเจนเนี่ยนะครับก็จะมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับสองคูณด้วยสิบ หก กรัมต่อ โมลนั่นเองครับก็จะเราก็จะเลือกตอบ เป็นแก๊สออกซิเจนนะครับที่บรรจุในลูกโป่งใบที่สอง โอเคไหมครับเราก็จะใช้เทคนิควิธีตรงนี้ในการคำนวณ คล้ายๆกับการคำนวณในเรื่องของแก๊สที่ผ่านมานะครับ ลองฝึกดูนะครับ